ปิดความคิดหยุดคิด เพื่อจะได้หยุดทุกข์ พวกเรามารวมกันมาปฏิบัติเพื่อ มุ่งสู่ไปสู่พระนิพพานเพราะว่าพระนิพพานเป็นที่พ้นทุกข์ ทีนี้เช้ามาเนี่ยเราก็เอาจิตของเราเนี่ยแหละ สร้างพลังของจิตขึ้นมาเพื่อจะเป็น จิตที่รู้ตื่นเพื่อจะทำให้จิตเป็นผู้รู้แจ้ง เมื่อจิตรู้แจ้งแล้วจิตก็คลายในสิ่ง ที่เป็นความลุ่มหลง สิ่งที่เป็นความต้องการในสิ่งต่างๆคลายออกจากสิ่งสมมุติทั้งหลาย ถ้ามันไปถึงแล้วแม้แต่วิมุตตินะแม้แต่ความหลุดพ้นแม้แต่พระนิพพานมันก็ไม่ไปเลยมันไม่ต้องการแล้ว คือถ้าคนถึงแล้วเนี่ยหรือว่ามีอยู่แล้วในสิ่งสมมุติหรือว่าสิ่งที่ไม่ใช่สมมุติก็ตาม ที่เป็นถึงความสุขแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการความสุขอะไรหรอก เพราะว่ามันถึงแล้ว ใน ผลที่ได้รับมา เพราะฉะนั้นคนเราหรือว่าดวงจิตทุกดวงจิตที่ยังอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยต้องการความสุขต้องการความพ้นทุกข์ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ต้องการความพ้นทุกข์ก็ต้องคลายความลุ่มหลง ไม่ต้องไปหลงในสิ่งใดในสมมุติต่างๆที่อยู่ในโลก ไม่ต้องไปหลงไม่ต้องไปต้องการอะไรทั้งหมด ในทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกในวัฏสงสารเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในสวรรค์อยู่ในบาดาลหรืออยู่ในมนุษย์โลกเอง หรือว่าต้องการจะไปนรกก็ไม่ต้องการ ก็คือไม่ต้องไปยึด ไม่ต้องไปหลงไม่ต้องไปอยากให้มันเป็นอะไรให้มันมีอะไรขึ้นมาในเรา และไม่ต้องการและไม่ต้องไปยึดติดในสิ่งสมมุติต่างๆและก็อย่าไปทำอะไรที่มันผิด กฎกติกาของ ความดีก็คือการเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นก็อย่าให้มันมีขึ้นมาในตน ทำอะไรก็อยู่ในกรอบของความพอดีพอประมาณอยู่ในความเป็นกลาง ทำกับไม่ทำให้มันเสมอกันตั้งแต่วางจิตนั่นแหละวางจิตก็คือวาง สภาวธรรมของจิตผู้รู้ ให้เป็นจิตที่อยู่เฉยๆนั่นแหละจิตก็คือเรานั่นแหละที่มันก่อเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ เป็นตัวเป็นตนของเราขึ้นมา เมื่อมีความยึดถือในตนก็เลยได้หลงไปทำสิ่งต่างๆเพื่อให้ตนได้พ้นทุกข์ บางทีก็ทำแบบไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันไปเบียดเบียนใครหรือเปล่า ทำแล้วมันจะกลับมาเบียดเบียนตนหรือเปล่าก็ทำด้วยความ ลุ่มหลงก็เรียกว่าหลงไปในฝ่ายไม่ดี ที่ก็ทำด้วยความปรารถนาดีอยากจะได้ดี ให้แก่ตนให้แก่ผู้อื่นก็มี แต่ทำไปแล้วแบบทำแล้วไปยึดติดในความดีที่ทำก็เรียกว่าหลงดีไป ไอ้ความหลงนี่ก็เป็นกิเลส ถ้าเราคบกับกิเลสย่อมไม่ถึงความพ้นทุกข์ ทีนี้ทำยังไงล่ะถึงจะถึงความพ้นทุกข์พุทธองค์ก็ชี้ให้เห็นหนทางที่จะดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์ก็คือมรรคแปด แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดที่จะไปศึกษาหรือว่าทำความเข้าใจเขาว่ามรรคแปดมันมีอะไรบ้าง ที่มันมี8ตัวนี่นะก็คือความเห็นถูกคิดถูกพูดถูกทำถูก กระทำในสิ่งที่ถูก เลี้ยงชีพในสิ่งที่ถูกมีความขยันหมั่นเพียรในสิ่งที่ถูก มีความ ระลึกรู้ในสิ่งต่างๆในสิ่งที่ถูกแล้วก็มี จิตตั้งมั่นก็คือมีสมาธิในสิ่งที่ถูก8ประการนี้นะ ย่อลงมาก็คือศีลสมาธิปัญญา เราก็มาดำเนินตามศีล ที่มีกรอบกติกาที่เป็นศีลแห่งความดีหรือว่าคนดีไว้ อย่างน้อย5ข้อก็คือห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตห้าม ลักขโมยสิ่งของเข้าของผู้อื่น ห้ามขโมยคนรักความรักของผู้อื่นที่เขามีเจ้าของอยู่นั่น ห้าม พูดไม่จริง ห้าม ดื่มของมึนเมาเสพของสิ่งที่เป็นสิ่งของมึนเมา5ประการนี้เนี่ย ถ้าเรารักษาได้เนี่ยอย่างละเอียดหรือว่าอย่างดีงามขึ้นไปเนี่ย เราก็ไม่ได้ตกนรกแล้วต่อไปเนี่ย ต่อไปนี้อันสุดท้ายแล้วที่จะ ปิดประตูนรกก็คือ จากโสดาบันปิดอบายภูมิได้ยังต้องเวียนเกิดเวียนตายไม่เกิน7ชาติ